พระราชกรณียกิจด้านกีฬา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในฐานะผู้แทนพระองค์และในส่วนของพระองค์เอง อาทิ พระราชทานไฟพระฤกษ์กีฬาเยาวชนแห่งชาติ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักกีฬาไทยผู้นำความสำเร็จนำเกียรติยศมาสู่ประเทศชาติ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม รับพระราชทานพร และทรงแสดงความชื่นชมยินดีที่นำความสำเร็จนำเกียรติยศมาสู่ตนเอง สู่วงตระกูลและประเทศชาติ นอกจากนี้พระองค์ทรงเป็นประธานในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีวัตถุประสงค์ให้ประชาชน แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และทรงส่งเสริมปลูกฝังให้ประชาชนรักการออกกำลังกาย